สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง perspectiveflow ครับ วันนี้ช่องของเรามานำเสนอมุมมองแฟนลูกหนังเสียหาย หนึ่งร้อย ล้านจากการทำสนามบอลประสบการณ์จำไม่ลืม จากเพจ Facebook เรียวบอลไทย ได้ออกมาโพสต์แสดงมุมมองไว้ว่า ประสบการณ์จำไม่ลืม บอยท่าพระจันทร์เล่าเสียหาย หนึ่งร้อย ล้านจากการทำสนามบอล บอยท่าพระจันทร์ออกมาเล่าถึงบทเรียนในชีวิตครั้งหนึ่งที่เคยลงทุนทำสนามบอลเสียหาย หนึ่งร้อย ล้าน จนต้องขายทิ้งและเหลือเงินติดตัว ห้า ล้าน นับเป็นการลงทุนที่สร้างความเสียหายให้กับตัวเองมากที่สุด หลังจากที่แฟนลูกหนังบางส่วนได้เห็นโพสต์มุมมองนี้ ก็ได้เข้ามาแสดงมุมมองประมาณว่า ตอนนี้รวยเป็นหมื่นล้านแล้ว เขาเพิ่งคำนวณทรัพย์สินทั้งหมดของแก มูลค่าเป็นหมื่นล้านเลย โดยเฉพาะหุ้นเนี่ยแกถือ แกถือหุ้นหลายเจ้ามาก เอาแค่พระเครื่องก็พันล้านแล้ว และก็ยังมีมุมมองอีกเยอะที่ได้เข้ามาแสดงต่อโพสต์โพสต์นี้ ไปฟังกันเลยครับว่าพวกเขานั้นจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้เป็นอย่างไรกันอีกบ้าง เริ่มจากมุมมองแรกเลยครับ ตอนนี้รวยเป็นหมื่นล้านแล้ว เขาเพิ่งคำนวณทรัพย์สินทั้งหมดของแก มูลค่าเป็นหมื่นล้านเลย โดยเฉพาะหุ้น แกถือหุ้นหลายเจ้ามาก เอาแค่พระเครื่องก็พันล้านแล้ว มุมมองต่อมาครับ ไม่เป็นไรครับ แค่ย้ายเงินจากกระเป๋าซ้ายไปกระเป๋าขวา ถ้ากางเกงเปื้อนก็เปลี่ยนกางเกงตัวใหม่ หรือเอากางเกงตัวนั้นไปซักครับ สู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้ครับ มุมมองต่อมาครับ ทำไมเล่นพระถึงรวยขนาดนี้ ไม่ได้ซื้อเก็บไว้เองแน่ ซื้อมาขายไป คนซื้อเขาไปเป็นกลุ่มในบ้างใครบ้างหลักล้าน มุมมองต่อมาครับ เหมือนทีมกรุงธนบุรี เอฟ ซี เลยครับ สร้างสนามหมดไป ยี่สิบ ล้าน แต่โดนเจ้าของที่ดินสั่งทุบทิ้งตามหมายศาล เพราะผิดเงื่อนไขสัญญาอะไรสักอย่างจำไม่ได้ ตอนนี้ทีมเป็นยังไงบ้างไม่ทราบข่าวเลย มุมมองต่อมาครับ เก่งได้ด้วยความเพียรพยายามของตนเอง และกำลังใจจากครอบครัวกับโอกาสที่ได้รับจากรอบตัว มุมมองต่อมาครับ งงตรงลงทุนร้อยล้านขายทิ้ง คุณขายราคา ห้า ล้านหรือเปล่า อันนี้งง แต่บอกเหลือเงิน ห้า ล้าน ผมไม่เชื่อเลย แค่ค่าที่ดินน่าจะเกิน ห้า ล้านแล้ว มุมมองต่อมาครับ ของฉันสุดยอดกว่านี้ แต่ผมไม่จำเป็นต้องให้ใครต้องรู้ พอรู้ไปก็ชีวิตผมเอง รู้แล้วคุณได้อะไรจากผม ธรรมชาติสร้าง มุมมองต่อมาครับ ไม่ได้ขออวยคนธรรมดา ที่ไม่มีเหมือนเขา คือการเอาจริงเอาจัง กูเป็นอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า หยิบโยง แค่เห่อเป็นพักๆ จะเอาอะไรไปรวย มุมมองต่อมาครับ ตอนลูกชายอายุ ห้าถึงหก ขวบ เขาก็เป็น เอฟ ซี บอยท่าพระจันทร์ กับแสนสิริอะคาเดมี ที่มีสนามบอยท่าพระจันทร์ ถนนอักษะสายสี่ ไปแทบทุกวันเลยครับ มุมมองต่อมาครับ แต่สนามบอลของบอยสอนฟุตบอลเด็กฟรีวันเสาร์อาทิตย์ ทำให้เด็กหลายคนได้มีโอกาสได้เล่นฟุตบอลในสนามและมีโค้ชสอน หลานเราสองคนก็ได้มีโอกาสไปเรียนที่นั่น มุมมองต่อมาครับ ชื่นชมคุณบอยในแบบฉบับที่คนรุ่นใหม่สร้างตัวได้ไวจนประสบความสำเร็จ ทีนี้ทุกคนก็อยากจะเป็นเหมือนอย่างคุณบอย แต่แต่ชีวิตคนเรามันมีต้นทุน ความอุตสาหะและโอกาสของจังหวะชีวิตที่ไม่เท่ากัน ความสำเร็จเลยยังมาไม่ถึงอย่างที่เราตั้งใจไว้ พอเป็นแบบนี้เข้าเราก็อิจฉาชีวิตคนนั้นคนนี้ ทำไมเขามีนู่นมีนั่นในขณะที่เราไม่มี มันก็เลยเป็นทุกข์ เมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว สิ่งที่จะได้ดับทุกข์ได้ นั่นก็คือใจของเราเอง มุมมองต่อมาครับ ที่สุดแล้วครับคนนี้ แต่มีอีกหลายสิ่งที่เขาไม่เคยบอกใคร นั่นคือ ทำไมเขาทำกำไรจากการเช่าพระได้มากมาย ทำไมเขาถึงสร้างมูลค่ามหาศาลจากการกว้านซื้อกระเพาะปลาเก่า เรื่องเหล่านี้ที่เรายังไม่รู้ มุมมองต่อมาครับ คนที่พยายามค้นพบว่าตนต้องการแสวงหาอะไรในชีวิตและตัวตนของตนเองจนประสบความสำเร็จจริงในชีวิต มุมมองต่อมาครับ สมัยก่อนสนามบอลยังไม่บูมเหมือนสมัยนี้ สมัยนี้คนเตะบอลเยอะ คนหนีเมียก็บอกเมียมาสนามบอลแล้วไปต่อร้านเหล้าเรียกเด็กมานั่งทุกวันนี้ใครๆก็เตะบอล สนามบอลมีอะไรดี หนึ่งได้เจอเพื่อน สองได้กินเบียร์ สามได้ไหลไปกับพวก มุมมองต่อมาครับ ผมเคยเจอเขาครั้งเดียวที่สนามบอลของเขาที่พุทธมณฑลสามถึงสี่ นอกจากเป็นเซียนพระเขาดูเท่เหมือนดาราคนหนึ่งเลย มุมมองต่อมาครับ ดีครับคุณบอย มีโอกาสแล้วได้ทำส่วนตัวผมนั้นเป็นเด็กบ้านนอกนอกจริงๆ เรียนจบป หก เอ บี ซี ดี ยังท่องไม่ได้ มีโอกาสได้บวชเรียนมาเรียนม หนึ่ง ในเมืองเรียนไม่ทันเขาพื้นฐานเราไม่ได้มีความฝันอยู่เหมือนกันครับ แต่โอกาสนั้นมันยากจริงๆ เนื่องจากพื้นฐานไม่ดีฐานะทางบ้านก็ถือว่าจนมาก มุมมองต่อมาครับ ก็ต้องแลกกับความอบอุ่นที่มีให้ลูกมันหายไป แล้วเรียกคืนมาไม่ได้ ได้อย่างเสียอย่างกับคนส่วนใหญ่บูชาเงินตามหาสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จ มุมมองต่อมาครับ สมองเขามีความจำดีและมีความช่างสังเกต เป็นหนึ่งในอัจฉริยะของคนที่มองหาความต่างทางธุรกิจที่ไม่มีสอนในโรงเรียน มุมมองต่อมาครับ ลูกชายผมตอนเจ็ดขวบก็ไปเป็นเด็กฝึกอะคาเดมี่บอยท่าพระจันทร์ ปัจจุบันอยู่จุฬาครับ เป็นอะคาเดมี่แรกที่ผมพาลูกชายไปฝึกตอนนั้น ขอบคุณคุณบอยที่จุดประกายให้ลูกชายผมครับ มุมมองต่อมาครับ ถ้าผมรวยเหมือนเขาทำในสิ่งที่ชอบอย่างที่พวกคุณไม่เคยคิดจะทำได้ ถ้ามันขาดทุนหรือมันเจ๊งแล้วยังไงวะ เจ๊งมาก็ไม่ลำบากเศษเงินแล้วได้ทำในสิ่งที่ชอบ สำหรับมุมมองแฟนลูกหนังในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นเพียงมุมมองส่วนหนึ่งของพวกเขาเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นมุมมองทั้งหมดของพวกเขาได้ ขอบคุณครับ